เสียงในหม้อยังเดือด สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่จ้า มา อันนี้เราตำเครื่องพอหยาบๆนะ จะทำแกงอ่อมไก่ ตำพอหยาบๆจ้ะ แล้วก็จะใส่หม้อนะ สูตรบ้านๆจ้ะ สูตรบ้านๆจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นไก่เหลืองนะ เราก็จะต้ม น้ำเดือดแล้วจ้ะ น้ำเดือด โอ้โห เดือดจริงๆ แล้วก็จะใส่ไก่ลงไปเนาะ เอาอย่างนี้เลยเทเลยนะพี่น้อง ปุ๊บ เทเลย เทเลย ใส่เกลือไป1ช้อนชานะคะ ใส่เกลือไปแล้วจ้ะ อย่างอื่นยังไม่ได้ใส่ รอสักแป๊บหนึ่งจ้ะ ระหว่างต้มไก่ให้มันเปื่อยเนาะ แล้วเราก็จะไปเตรียมผักจ้ะ น้องจ้า ไก่เราก็ได้ที่แล้ว โอ้โห แกงอ่อม ผักเราก็เยอะเลยจ้ะ ผักตามใจฉันอยากกินนะคะ ก็มีต้นหอม มีมะเขือเทศ มีเซเลอรี่ แล้วก็มีผักกาดขาว แล้วก็มีหัวผักชีนะ ต้นผักชีเนาะ ต้นผักชี ก็ตามใจฉันอยากนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลย ปรุงเครื่องแล้วนะ ชูรสใส่ลงไป1ช้อนนะคะ พี่น้องจ๋า เกลือก็ใส่ลงไป1ช้อนนะคะ ช้อนชาเนาะ แล้วก็ปลาแดก ปลาแดก แดกใส่ไปเยอะ เพราะว่าชิมก่อนจ้ะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปเนาะ เข้มข้น เข้มข้น เข้มข้นจ้ะ ไก่ ตำพอหยาบๆจ้ะ ตำพริกตำกระเทียม หัวหอมเนาะ หัวหอมพริกกระเทียม แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบมะกรูดแห้ง <laughs> ใบมะกรูดแห้งจ้ะ เดี๋ยวไปเอาเก็บอยู่ต้นมันดีกว่า เดี๋ยวเอามาใส่นะคะพี่น้องจ้ะ แป๊บหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ใบมะกรูด ต้นนิดหนึ่งไม่มีใบแล้ว เก็บมาใช้หมดแล้ว แล้วก็ โอ้ย แล้วก็ไปเก็บนางเลิศมา นี่นางเลิศ ปลูกใส่กระถางไว้ ผักอีเลิศจ้ะ ผักอีเลิศ เดี๋ยวก่อน เราชิมก่อน กินเองนะคะพี่น้องจ้า ใส่ผักลงไปเลย นางเลิศลงไป มะเขือนะคะ ใส่ตามใจฉันอยากกินเด้อ ผักพี่น้อง ผักก็ตามใจคนอยากกินนี่แหละจ้ะ นี่ใช้มือเลยนะคะ มือล้างแล้วเด้อ สะอาดสะอ้านจ้ะ ผักก็ล้างแล้วสะอาดสะอ้านเหมือนกันจ้ะ นี่ ที่จริงมีผักกระแยงแห้งพร้อมเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ใส่ดอกผักกระแยงแห้ง ผักกระแยงเอามาแต่บ้านปู๊นนั่นล่ะ แห้งๆ แบบแห้งเลยจ้ะ ก็กินกับข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยจ้ะ <laughs> ก็รอให้มันเดือดก่อน แมงลักแช่แข็งแล้วพี่น้องจ๋า อยู่อย่างนี้แหละ <laughs> คิดถึงเมืองไทยเราเนาะ อะไรก็ต้องสดๆ นะ เมืองไทยเราเนี่ย นี่แมงลักแช่แข็งเด้อพี่น้องจ๋า เห็นบ่ <laughs> ไปผักอีตู่ อีตู่แช่แข็งจ้ะ ชิมอีกทีหนึ่ง นี่อร่อยแล้วนะเนี่ย แซ่บเวอร์ จริงๆ รสชาติที่ตัวเองต้องการน่ะเนาะ <laughs> ทำตามที่ตัวเองอยากกิน มันก็อร่อยนะคะพี่น้องจ๋า เดือดปักๆ แล้ว ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยเลยนะจ๊ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า นี่ มา มา มากินกับลูอิส สตอรี่จ้ะ มาเด้อ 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 แกงอ่อมไก่เหนียวนะจ๊ะ มาจ้ามาจ้ากินแกงอ่อมจ้า กินเป็นพอเป็นพิธีนะพี่น้องเนาะ ข้าวสวยร้อนๆจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆ นัวจ้ะพี่น้อง น้ำโกโก้มาพี่น้องจ้ะ อร่อยมาก โอ้ย มันร่วงพี่น้อง มาเด้อมาเด้อแซ่บอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่แซ่บอยู่ แซ่บอยู่จ้าแซ่บอยู่จ้า ขาดไม่ได้ก็มะเขือชอบจังเลย มาเด้อมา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  โอ้ย ผักอีตู มามาพี่น้องมา ไก่อร่อยมากจ้ะ เสียงพ่อบ้านเขาแย่ แซ่บ เผ็ดด้วยพี่น้องจ้าเผ็ดเผ็ด อันนี้กินคนเดียวนะ มักซิดาบ่กิน <laughs> ว่าจะกินแป๊บเดียว <laughs> มันแซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ หมากสีดาสอดมากๆ พุ่น แค่นี้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย